สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนทริควิธีผ่านด่านของ ตี เอฟ แซด นะครับ วิธีนี้เนี่ยสามารถผ่านได้ทุกอาชีพ บี พี ไม่จำเป็นต้องสูงมากนะครับ ครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เราต้องสามารถแทงบอสให้ได้ก่อน ซึ่งถ้าเกิดเป็นผู้เล่นแรกๆก็อาจจะรีสายมาเป็นสายเอจิ วิทนะครับผมเพื่อสามารถยืนแทงบอสได้ ไม่จำเป็นต้องมี damage เลยนะครับสายเทคนิคนี้ สิ่งต่อมาที่จะต้องเตรียมก็คือ สถานะทั้งหมด ที่ได้มาจากอาวุธ สามชนิดนะครับ ก็คือ หนึ่ง เลือดออก สอง ติดพิษ แล้วก็ สาม มาจาก ไฟไหม้นะครับ หรือว่าเป็นการ burn ทั้งสามสถานะนะครับ ส่วนจะมีชิ้นไหนบ้างไปดูกันเลยครับ ชิ้นแรกที่ผมใช้ในการผ่านด่าน แล้วก็ top form ที่สุดก็คือตัวนี้ครับ ตัวนาแกน เพราะว่าสามารถทำได้ง่าย แล้วก็ทำได้ทุกคนครับ ไม่จำเป็นต้องเปิดสุ่มหา จะมีสถานะเลือดออกให้เราได้ใช้ครับผม นี่ตัวนี้ ส่วนชิ้นที่สองก็คือ มีดพิษครับผม สถานะติดพิษนะครับ ส่วนชิ้นสุดท้ายก็คือตัว เฮลไฟนะครับ จะมีสถานะ burn ครับผม อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดสุ่มได้ก็สามารถใช้ได้ ติดพิษเหมือนกัน ส่วนนี้จะเป็นนาแกนที่ผมใช้ในการผ่านด่านนะครับ จะใส่เป็นการ์ดหมู stun ไว้ วิธีง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นอาชีพ assassin ที่ถือมีดพิษ หรือว่า Paladin ที่ถือหอกไฟ คุณก็ทำนาแกนใส่เป็นตัวหลัก เพื่อเอาไปแทงบอสครับ แล้วก็ไปหาจ้างแอดพิษแล้วก็พาราที่ถือหอกไฟนะครับ เพียงแค่นี้ก็สามารถผ่านด่านได้ทุกด่านแล้วนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขก็คือ <laughs> ลูกน้องที่ถือสถานะ ทั้งสามสถานะเนี่ยต้องห้ามตายโดยเด็ดขาดเลยนะครับ